คะถามถึงรูปภาพนิดนึง
ค่ะ ค่ะ
มันเป็นรูปที่หมอรูทแล้วก็พี่นิโคยืนหอมแก้มกัน
อ๋อเหรอคะที่ไหนคะ
ค่ะ น่าจะเป็นในห้างเพราะมีทิกเกอร์ยืนข้างๆด้วยค่ะ
เราเราแต่งตัวยังไงคะ
เออใส่เสื้อขาวแล้วรู้สึก
ชุดลำลองอะไรเงี้ย
เอออ่าชุดเหมือนไป
ลำลองข้างนอก
ชิล
เออเที่ยวห้างกัน
อืม จริงอ่ะ
ๆจริง
เหรอเออค่ะก็ คงจะเป็นแบบไปทานข้าวกันมั้งคะแล้วก็แบบเวลาลากันอะไรอย่างเงี้ยก็แค่แค่กอดเร็วๆแล้วก็ลากันนะคะคิดคิดว่าหนัง
แสดงว่า เป็นเรื่องปกติที่เราจะหอมจะกอดกันใช่ไหมคะ
มันเราคงไม่ไม่ได้ขนาดนั้นเลยเหรอกลางห้างเลยเหรอ คงไม่มั้งคะคงแค่แบบคือแบบเดี๋ยวทำให้ดูก็ได้
อ่า กล้องอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
คือคงแค่แบบอย่างอย่างเงี้ยค่ะแบบ
อ่า
bye bye อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อคือเป็นการทักทายอำลาตาม
ใช่ค่ะใช่คิดว่าเพราะนั่นคือครั้งเดียวที่จะทำนะคะที่
ครับ
อืมค่ะ
แต่เหมือนเขาพาดหัวประมาณว่าทิกเกอร์ต่อหน้าลูกอะไรอย่างเงี้ยน้องก็น้องก็ยืนมองหรือน้องยืนมองอย่างงี้
อ๋อเพราะว่าจริงๆแล้วทิกเกอร์จะกอดคุณหมอก่อนแล้วแล้วกี้จะเป็นคนที่สองกี้ต้องรอรอรอแล้วค่ะแล้วแล้วตอนที่กอดทิกเกอร์ไม่มีอะค่ะลูก
ไม่มี
มีแต่กับคุณแม่
ตรงนี้ขอถามถึงความสัมพันธ์นิดนึงค่ะว่าเป็นยัง
ครับตอนนี้
ค่ะ
ไงบ้าง
ก็เป็นเพื่อนค่ะแล้วเราก็เจอกันเป็นประจำค่ะแต่ว่าเจอกันนี่คือเอ่อเขาจะมามาหาทิกเกอร์ค่ะอ่าฮะ ก็อาทิตย์ละหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีโอกาส return กลับมาเหมือนเดิมไหมคะ
ไม่ทราบค่ะจริงๆ
อันนี้เรายังติดอะไรอยู่อะครับพี่นิโค
เพราะอะไรเออเพราะอะไรรอเวลาหรืออะไรยังไง
ไม่รู้เหมือนกันว่าติดอะไร <laughs> ไม่ไม่ทราบเหมือนกันค่ะมันก็เป็นแบบนี้แหละชีวิต
มีการพูดคุยไหมคะว่าเราจะกลับมา
<laughs> ค่ะ
โอกาสการพัฒนา
ไหม
ไม่มีพูดค่ะไม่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 รู้จะ
อะไร
ไม่รู้จะเริ่มยังไงไม่รู้จะพูดยังไงอะค่ะค่ะ
แต่ตัวเราพร้อมไหมคะถ้าต้องกลับไป
หรือว่าเรายังใจแข็งอะไรอยู่
<laughs> ตอบยากค่ะตอบยากค่ะมันมัน
ครับ
คือเราเรามีเรามีความรู้สึกที่ดีให้เขาตลอดอยู่แล้วค่ะจะเราจะมีให้เขาตลอดไปค่ะ
ขออนุญาตถามถึงปัญหาตอนนี้ที่ยังไม่อยากจะกลับไปเพราะอะไรคะพี่
ไม่ใช่ไม่อยากกลับค่ะแต่ว่ามันมันเป็นอะไรที่มันมีอะไรที่แบบเรื่องเวลาเรื่อง หลายๆอย่างที่กี้ มันมันบอกไม่ถูกอะค่ะเพราะเพราะฉะนั้นเหมือนเขาไม่เขาก็ไม่พร้อมเราก็ทำงานเราเริ่มมาทำงานก็
ครับ
ปีนี้ปีหน้าก็งานเยอะค่ะก็เลยอาจจะดูแลเขาไม่ค่อยดีมั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนพี่นิกกี้รอพี่นิกกี้รอ
แสดงว่าคือ รอเขาให้เขาเอ่ยปากเลยใช่ไหมคะ
ป่ะคะอ่า
ไม่ใช่
อ่า
ก็ไม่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 ถึงขนาดนั้นนะคะค่ะ
แล้วอย่างนี้ถ้าเราไม่ได้กลับมาเหมือนเดิมแล้วแต่ว่ามาเจอกันเรารู้สึกอะไรไหมคะ
ยังปกติอะไรคุยกินข้าวอะไรกันได้ไหมครับพี่นิโค
ทานได้ค่ะเจอกันค่ะเจอกันตลอดก็เอ่อทิกเกอร์ก็ติดติดคุณหมอค่ะก็ดีใจเวลาได้เจอกันกี้ก็ดีใจค่ะ
แล้วเวลากอดลาเนี่ยเรารู้สึกไหมว่าเฮ้ยเราน่าจะ
ก็รู้สึกอยู่แล้วค่ะรู้สึกรู้สึกก็จะ <clears throat> จะจ่อยไปสักพักอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะดีขึ้นค่ะ เพราะว่า มันก็นะ มันก็เป็นความคุ้นเคยเป็นความสนิทสนม
เหมือนเรายัง hurt อยู่เออคิดถึงอยู่
คิดถึงนะพี่อย่าอย่าว่า hurt เลยค่ะ เพราะว่าเออก็คิดถึงแล้วกัน
อืม
ค่ะ
เคยบอกเขาไหมคะ
บอกตลอด <laughs> บอกตลอดนะคะ
เออ เขาว่ายังไงตอบกลับ feedback
เขาว่าไงคะ
เขาก็บอกว่าคิดถึงเหมือนกันนะคะค่ะ มันถึงจุดที่แบบเออเป็นเพื่อนกัน แล้วก็รู้สึกยังไงก็บอกเขาได้อะค่ะ ค่ะ
แสดงว่าโอกาส return ก็รอเวลาเป็นเรื่องของอนาคตใช่ไหม
เว้นวรรค
ค่ะ คงอย่างนั้นมั้งคะ แต่ไม่บอกไม่ได้จริงๆว่าเมื่อไหร่หรือยังไงค่ะ
return กลับไปกับมีหนุ่มใหม่อะไร น่าจะเป็นไปได้มากกว่ากันคะพี่
ไม่ไม่ไม่มีวี่แววเลย <laughs> ค่ะ ก็ไม่แน่ไม่ไม่คงไม่อะค่ะ
คงไม่คือไม่มีคนใหม่หรือไม่ return
เอางงคำถามก็มีคงไม่คงไม่มีคนไม่ไม่รู้ยังไม่ได้นั่นนะคะค่ะ
พักใจ
แต่แต่ว่าเอ่อตอนนี้กำลังทำเพลงอยู่ แล้วก็หลายเพลงเข้างานเข้างานแล้วทำเพลงทำอัลบั้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ตอนนี้ช่วยคือคือคิดเนื้อหาแล้วก็คิดเอ่อแต่งเนื้อบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าใครสนใจอยากจะรู้เรื่องความรู้สึกในใจของกี้ก็
อ่า
รอฟังเพลงแล้วฟังฟังอัลบั้มใหม่
แสดงว่าแต่งให้คุณหมอเหรอคะ
ก็แต่งแต่งเรื่องราวของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรื่องราวของเอาเอาชีวิตของเรามาแต่ง ซึ่งกี้ว่ามันจะถ่ายทอดได้ดี เพราะว่ามันเป็นความรู้สึกจริง ๆ มาจากที่จริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
แสดงว่ามีพูดถึงเขาด้วยในเพลง
เอาเป็นว่ารอฟังดูแล้วกัน
อ่าจะได้ฟังเมื่อไหร่คะพี่
ค่ะ ซิงเกิลออกไปแล้วนะคะเอ่ออันนี้ไม่ไม่เกี่ยวนะคะ อันนี้เราไปแจมกับเขาเป็นเป็นฮิปฮอป Why You Call Me Now นะคะ ซึ่งออกไปเพิ่งออกไปเองไม่นานมานี้ แล้วก็เดี๋ยวจะมีอีกเดือนหน้าจะออกซิงเกิลเดือนปีหน้าก็จะออกอัลบั้มกับสหภาพดนตรีค่ะ กับกับเอ่อพี่จุ๊บพี่ลมพักดี
ที่ออก
ค่ะ ออกแล้วค่ะ
ให้ฝากเพลงนิดนึงค่ะพี่กี้
ออกออก อะไรนะคะ
ฝากเพลงฝากเพลง
เพลงฝากโปรโมทเพลง
ว่าจะได้ฟังกันเมื่อไหร่เออเดี๋ยวชวนชวนที่ปล่อยไปแล้วด้วยฝากซิงเกิลนิดนึง
เชิญชวน
อ๋อ มีซิงเกิลออกแล้วนะคะ ก็ชื่อ Why นะคะ ซื้อที่ iTunes ได้ หกสิบเก้า เซนต์เองนะคะ ถ้าถ้าเป็นเงินไทยก็ก๋วยเตี๋ยวชามเดียวเองนะ <laughs> ก็ไม่ได้แพงนะคะ ก็ช่วยอุดหนุนด้วย แล้วก็เดี๋ยวได้ฟังอัลบั้มเต็มนะคะ แล้วก็ได้กี้ได้เล่นละคร Six Sense ดีใจมากค่ะ ก็ตื่นเต้นมาก แล้วก็จะมีโปรเจกต์ใหญ่เอ่อเดี๋ยวจะทราบเดือนหน้าค่ะ เดี๋ยวจะทราบกันว่าคืออะไร มันเป็นรายการจากอเมริกา ซึ่งซึ่งมาทำในเมืองไทยเป็นเรียลิตี้ค่ะ โอเค ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ